ครับสวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนๆคลิปนี้มาดูเลขเด่นเลขวิ่งเราอีกทีนึงนะเพื่อนนะ เลขเด่นเลขวิ่ง เลขเด่นเลขวิ่งเข้ายาวๆมาอีกทีนึงว่ามันจะเป็นยังไง ก็ไปหาปักหลักเราอีกทีนึง ก่อนเข้าดูแนวทางเราเพื่อนฝากคำเตือนฝากช่อง ฝากคำเตือนฝากช่องครับคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ด้วยนะครับ <coughs> เด่นวิ่งนะเพื่อนนะเลขเด่นเลขวิ่ง เด่นวิ่งอยู่แค่10หน่วยนะเพื่อนนะเอาแค่10หน่วย มีแค่10หน่วย10หน่วยไม่เคยพลาดแต่ ถ้ามา10หน่วยเสร็จแล้วมันก็แถมร้อยบ้างก็ ไม่ได้ว่ากัน แต่10หน่วยนี้ไม่เคยพลาด10หน่วยก่อนพอ10หน่วยเสร็จแล้วก็ไปร้อยบางทีก็มันก็เข้าร้อย แต่ก็ส่วนน้อยแต่ก็เข้า แต่10หน่วยนี้มาอยู่แล้ว10หน่วยมาอยู่แล้ว เข้ายาว ปีกว่าแล้วเพื่อนสูตรนี้ เข้ามาปีกว่าแล้ว มาดูนะเพื่อนนะ ผมเขียนให้เพื่อนดูนี่ตั้งแต่งวด ยกอันนี้ออกก่อน นี่แหละเพื่อนเนี่ยงวดเริ่มต้นผมเอางวดนี้ทำตั้งแต่ปี64นะเพื่อนนะไม่เคยผิดนะเพื่อนนะตั้งแต่ปี64เอางวดนี้ทำงวดนั้นที่ออก4 4 7 4 7 5เนี่ย3ตัวบนเรียกล่าง7 7 9เอางวดนี้ทำเพื่อน เข้ายาวตลอดไม่เคยผิด เนี่ยเพื่อนๆงวดเดียวกัน เข้ายาวมาตลอดไม่เคยผิด เพื่อนดูนะ เข้า10เข้าหน่วยแถมร้อยเข้า10เข้า10ตัวเดียวอย่างน้อยก็มาตัวเดียวมาตัวหนึ่งเนี่ยมาอยู่แล้วไม่เคยพลาดสักงวดเลยเพื่อน แล้วก็เข้า7เข้าหน่วยเข้าหน่วยเข้า10เข้า10หน่วย เข้า10เข้า10เข้า10เข้า นี่เข้าหน่วยนี่เข้า10นี่เข้าหน่วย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 อันนี้เลขตัวเดียวกัน มาร้อยด้วยนี่ไม่ได้วง1ถูกไหมเพื่อน ใช่ดิครบดิ ไม่ได้วง มา2ตัวแต่มันได้3ตำแหน่ง วันนี้ก็ได้ร้อยอีกนี่ไม่ได้วงอีกนี่ อ้าวเข้าหน่วย เข้าร้อยเข้าสิบ เข้าหน่วย เข้าสิบ เข้าสิบเข้าสิบเข้าสิบ งวดนครนายกนี่มาครบ งวดถัดมาก็มาหน่วยมาหน่วย6 6 6 9เลขออกเหมือนกันมาหน่วยเลขออกเหมือนกันส่วนนี้มาร้อยกับสิบ คือ10หน่วยนี้ไม่เคยพลาดนั้นเพื่อนนะแต่แถมร้อยวันก็มี มางวดถัดมา7 8 9นี่ครบ งวดถัดลงมานี่มาหลักสิบตัวเดียวมาหลักหน่วย มาหลักหน่วยมาสิบมาหน่วย เลขตัวเดียวกันมาสิบมาหน่วย4 4 4 4 1อันนี้มาร้อยด้วยนี่ ร้อยด้วย แล้วก็มา652มาหน่วย873มาหน่วย เอ้ยมา10เข้ายาวนั้นเพื่อนนะเข้ายาวมากเลยปีกว่าแล้วนั้นเพื่อนนะ มา อะไรนี่97 970มาครบ906 906มา2 019มา2 903มา2งวดที่ผ่านมามาตัวเดียวมาหลักสิบ 10หน่วยไม่เคยพลาด งวดนี้ถ้า10หน่วยเพื่อนว่าตัวไหนจะมาเลข4ตัว ไปดูอีกเพื่อนๆอีก3สูตรนี่ยังไงแหละ10หน่วยไม่เคยพลาดนั้นเพื่อนนะ10หน่วยไม่เคยพลาด เสร็จแล้ว มาดูงวดนี้เพื่อนนี่ ดูสูตรนี้ สูตรนี้ สูตรนี้งวดนี้ ที่ให้ดูนี่เข้าร้อยเข้าสิบ เข้าร้อยเข้าสิบสูตรนี้เข้าร้อยเข้าสิบ สองสูตรชนนั่นเพื่อนนะ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ไอ้สูตรนี้หรือเปล่าผมว่าจะวงปากกาแดงวงอีกฝั่งหนึ่ง ดูนั้นเพื่อนนะ ฝั่งนี้เข้าร้อยเข้า10ฝั่งนี้ เข้าหน่วยเข้าร้อยเข้า นี่ฝั่งนี้ครบ ฝั่งนี้ครบเพื่อนๆนี่ฝั่งนี้ครบ เอาไม่วงละถือว่าครบถ้าวงมันจะแดงไป มาดูฝั่งนี้78 78ดูฝั่งนี้78 9ไม่มา มาดูงวดถัดมา ได้80อันนี้ได้5ครบ3ตัวบน มาดูงวดนี้ ได้3ตัวเดียวฝั่งนี้ได้3มาดูงวดถัดมา ฝั่งนี้ไม่ได้2ตัว ได้2ตัว ก็ไม่ได้วงตั้งแต่แรกแล้วนั่นเพื่อนฝั่งนี้นะฝั่ง ขวามือนี่ ไม่ได้วงตั้งแต่แรก ก็ว่าจะปากกาแดงวง ต่างหาก411มา41 417ฝั่งนี้ฝั่งขวามือนี่เข้า4ฝั่งนั้นเข้า7มางวดถัดมานี่5 6 5 2ฝั่งนี้ได้2ฝั่งนี้ ถึงยังไม่เลื่อนให้ดู6 5 2นั้นเพื่อนนะฝั่งนี้ได้หน่วยฝั่งนี้ได้ร้อย มาดู งวดนี้ ฝั่งนี้เขาได้ร้อยฝั่งนี้ได้ร้อย ได้10ฝั่งนี้ได้ร้อยฝั่งนี้ได้หน่วย ครบ มางวดนี้ฝั่งนี้ได้ร้อยกับ10ฝั่งนี้ได้ร้อยตัวเดียว มาดูงวดนี้ฝั่งนี้ไม่เข้าสักตัวนี่หลุดลงเพื่อนนี่ไม่มา นี่ ไม่มี แล้วก็มางวดฝั่งนี้ได้ฝั่งนี้ไม่เคยหลุด ได้หน่วย มางวดถัดมาฝั่งนี้ได้2ฝั่งนี้ได้1ได้1ตัวได้หลักร้อย มางวดถัดมา ฝั่งนี้ได้10ไม่ได้วงว่าจะปากกาแดงวงฝั่งนี้เข้าหน่วย มางวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาออก7ออก2 2 7 2 7 2ฝั่งซ้ายมือมาสองตำแหน่ง ฝั่งนี้ไม่เข้าสักตัว อ่ะมางวดนี้แล้วเขาจะ เข้าไหมเพื่อน ถ้า3สูตรนี้มันจะเหลืออยู่2ตัวนั้นเพื่อนนะถ้า3สูตรนี้จะเหลืออยู่2ตัว เหลือ3กับ4เหลือ3กับ4 3สูตรนี่นะ ถ้า3สูตรนี่ ดูอีกสูตรหนึ่งเพื่อน นี่สูตรหนึ่งแล้ว2สูตรเดี๋ยวเขียนไว้นี่ ฝั่งนี้ยังไม่ได้วง ฝั่งนี้ ฝั่งขวามือยังไม่ได้วง เขียนแล้ว สูตรหนึ่งไม่เข้าดีก็เลยไม่เอาเพื่อนเอาสูตรนี้ สูตรนี้เข้า2ตำแหน่งฝั่งขวามือนี่ ได้6กับ1ได้6กับ1ฝั่งนี้ได้6มางวดถัดมาฝั่งนี้ได้2ฝั่งนี้ได้9มา4 1 1 4 1ฝั่งนี้ได้4ฝั่งนี้ได้4 4 1 7ฝั่งนี้ได้7ฝั่งนี้ได้7ฝั่งนี้ได้2ตัว5 6 5 2ฝั่งนี้ได้หน่วยฝั่งนี้ได้หน่วย10 7 8 7 9 8 7 3ฝั่งนี้ได้2ตัวฝั่งนี้ได้หลักร้อย ได้2ตัว มางวดนี้9 0 9 0 7ฝั่งนี้ได้หน่วยฝั่งนี้ได้2ตัว ได้2ตัว9 0 6 9 0 6ฝั่งนี้ฝั่งขวามือได้2ตัว ฝั่งนี้ได้1ตัว0 1 9 0 1 9ฝั่งนี้ไม่เข้าฝั่งขวามือนี่เลข4ตัวยังไม่เข้า มาตัวแทน 9 0 9 0 3ได้2สูตรในคนละ นี่ มางวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมานี่ มาหลักสิบทั้งคู่ มา2 7 2มาหลักสิบทั้งคู่นั้นเพื่อนนะ งวดที่ผ่านมา วงผิด มางวดนี้ ถ้ามัน นี่มันก็เด่นอยู่แค่ตัวเดียวนั้นเพื่อนนี่ดูแล้วนี่3 7แล้วสูตรนี้ยังไม่ได้เขียนลงตัวชนนี้อีก สูตรนี้มันมีอยู่3 8 1 4เด่น10หน่วยเพื่อน ชนให้เพื่อนดูทั้ง เด่น10หน่วย เด่น10หน่วย เหลือตัวเดียวนั่นเพื่อนนะเหลือตัวเดียวแล้วที่เพื่อนก็เอาตัวรองไปตัวเด่นผมจะวงให้ มี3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  3 4 5 5สูตร5สูตรได้เด่นเลข3 5สูตร1 2 3 4 5 5สูตร5สูตร จำนวน5สูตรจำนวน5สูตร ได้เลข3ตัวเดียว เด่น เลข3ตัวเดียวเพื่อน10หน่วย10หน่วยนั้นเพื่อนนะ10หน่วยเข้า10หน่วย10หน่วย แล้ว ตัวรองเพื่อนจะเอามี4นั้นเพื่อนนะ1 2 3 4 4มี4สูตร1 2 3 4 4สูตรเลข4เพื่อนจะเอาก็เอา ตัดไปมาอย่างละ1ก็ มี1 1 2 5นั้นเพื่อนนะ1 2 5มาอย่างละ1 10หน่วย1สูตร มี1 2 5 มี1 2 5มาอย่างละ1สูตรจำนวน5สูตร มันเด่นอยู่ที่เลข3นั่นเพื่อนนะ มันเด่นอยู่ที่เลข3เราทำได้เลข3ตัวเดียวเด่น10หน่วย เด่น10หน่วยนั้นเพื่อนนะเด่น10หน่วยได้3เขามาแค่10หน่วยเขาไม่ ถึงว่ามา100เขาก็10หน่วยเขาไม่เคยพลาด อ่ะเพื่อนดูสูตรยาวๆนี่ สูตรแรกของเราเนี่ยเพื่อนนี่ไม่เคยพลาดเลยนะ10หน่วยเราไม่เคยพลาดเลยเพื่อนนี่ดู10หน่วยเราไม่เคยพลาดเลยจะไล่ไปให้ดู10หน่วยแถม100 10หน่วยแถม100ได้10หรือหน่วยแล้วแต่ก็แถม100 10หน่วยแถม100 100ก็มีบ้างแต่ไม่เยอะเหมือน10หน่วย10หน่วยนี่ทุกงวดเลย ทุกงวดเลยนะเพื่อนไม่เคยพลาด ย้ำว่าทุกงวดเลยไม่เคยพลาด10หน่วยต้องให้มีเลขกลุ่มนี้ อ่ะ ยกออก เราทำได้หางเดียวนั่นเพื่อนนะไม่ใช่หางเดียวได้เด่นตัวเดียว เพื่อนจะเอาตัวรองก็เอาตัว4เลข4กับเลข1 2 5คือตัวรอง ยังมีเด่นอีกนั้นเพื่อนนั้นเด่นเรายังมีอีก3สูตรเพื่อนค่อยดูคลิปถัดไป เพื่อนค่อยดูคลิปถัดไปเด่น10หน่วยเราเหมือนกัน เด่น10หน่วยเราอีก3สูตรเข้ายาวๆมาเหมือนกันเพื่อนเนี่ย สูตรเก่าเราแล้วเพื่อน เราค่อยดูงวดถัดไปเพื่อนถ้าจะให้ดูอีกมันก็จะนี่ ดูคลิปถัดไป10หน่วย2สูตรนี่ตัดนี่ผมว่า เราก็ไปดูชุดโต๊ดอีกชุดโต๊ดเรามี2ชุดเพื่อนนะ ได้10ได้หน่วยเสร็จแล้วเอาดูชุดโต๊ดอีกชุดหนึ่งชุดโต๊ดเนี่ยก็เข้ายาว ชุดโต๊ดเนี่ยเข้ามา40กว่างวดแล้ว ชุดโต๊ดเนี่ยที่ให้เพื่อนดู แล้วอีกสูตรหนึ่งที่ผมทำขึ้นมาอีก สูตรหนึ่งทำขึ้นมาอีก ไม่ได้เขียนจำนวนงวดยาวเหมือนกัน ตั้งแต่งวดเดียวกันที่ออกมายาวๆเนี่ยนะเพื่อนที่ผมทำให้ดูนี่ ตั้งแต่งวดเดียวกันนะเพื่อนนี่ตั้งแต่งวดนี้เลยนี่ ตั้งแต่งวดเดียวกันเลย ชุดตัวอีกชุดหนึ่งเข้ายาวมาเหมือนกันนะเพื่อน เข้ายาวมาเหมือนกันปีกว่าแล้วปีกว่าแล้วจะเข้า2 ปีอยู่แล้ว เพราะสูตรนี้ทำที่หลังนี่ก็ยัง ทำที่หลังอีก 2-3 งวด มันก็ได้40 41 งวดไอ้นั่นต้องประมาณ45 40กว่างวดแล้วล่ะ เอาคอยดูเพื่อนคอยดูอีกทีหนึ่งสูตรยาวๆเราอีกทีหนึ่ง คลิปหน้าน่าจะเป็น เด่นวิ่งเราอีกทีนึงนะเพื่อนนะให้มันจบเด่นวิ่งกันยาวๆนี่ เราไปดูชุดโต๊ด เราไปดูสุปักหลักเราอีกทีนึงอ่ะ เราได้เด่น10 หน่วยนะเด่น10 หน่วยนั้นเพื่อนนะ3 สูตร5 สูตร5 สูตรในจำนวน5 สูตรที่วงสีแดงนั่น นี่คือจำนวนสูตร วงสีแดงนั้นเพื่อนนะไม่ใช่เลขเด่นนะเลขเด่นเราอยู่นี่นั้นเพื่อนนะ เข้าใจนะอันนี้คือจำนวนสูตรแต่ละสูตรแต่ละสูตรลงมาเป็นเลขวิ่งเลขเด่น เด่นอยู่แค่10 หน่วยเด่นอยู่10 หน่วย นี่มันเด่นอยู่เลข3ทุกสูตรมันมีเลข3ทุกสูตร อ่ะท้ายสุดสุดท้ายก็ไม่มีอะไรมากกันเพื่อนไม่ต้องเอายาวคลิปนี้ ข้างหน้าหลักหน่วย2สูตรอ่ะ ท้ายสุดสุดท้ายก็ไม่มีอะไรมากกันเพื่อนฝากช่องฝากคำเตือนเหมือนเดิมนะเพื่อนนะฝากช่องฝากคำเตือน ครับ ฝากช่องฝากคำเตือนฝากกดไลค์กดแชร์ ผมได้ งวดนี้ทำเด่นให้เพื่อนได้หางเดียวได้ชุดเดียวไม่ใช่นี่ได้เลข3ตัวเดียว แล้วที่นี่คลิปหน้าค่อยไปดูอีกสูตรหนึ่ง10 หน่วยเหมือนกัน ผมว่าถ้ามาตัดกันออกมาเนี่ยมันจะเหลืออีกชุดเดียวหรือเปล่าเนี่ย อ่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเข้ามาชมมาติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนั้นเพื่อนนะ ครับสวัสดีครับ